แจ้งข่าวเช้าวันอังคารที่ สอง พฤษภาคม หกหก นะครับ คลิปนี้ก็จะมาสรุปประเด็นวงเงินสวัสดิการแห่งรัฐรวมถึงความคืบหน้าต่างๆ และสรุปประกันรายได้ยางพารา ข้าว รวมถึงผมจะรวบรวมคำถามและคอมเมนต์จากท่านผู้ชมนะครับที่สอบถามเข้ามากันเยอะมากเลยทีเดียวก็จะสรุปออกมาตามประเด็นจากข่าวที่ผมจะดังกล่าวตั้งต่อไปนี้นะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel กันด้วยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับสวัสดีวันอังคารที่ สอง พฤษภาคม หกหก นะครับผมเริ่มต้นข่าวสารข่าวแรกกันก่อนเลยครับ วงเงินสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ตอนนี้เริ่มใช้สิทธิ์เป็นเดือนที่สองแล้วครับ เดือนพฤษภาคม หกหก ครับผม โดยวงเงินที่ได้รับนะครับเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมาก็จะมีวงเงินซื้อสินค้า สามร้อย บาทนะครับ วงเงินค่ารถโดยสารสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท วงเงินค่าก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อ สาม เดือน แล้วก็อีก ยี่สิบ บาทจะเติมเข้ามาในภายหลังนะครับ ทั้ง สาม วงเงินที่กล่าวไปนี้ได้รับวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมเรียบร้อยแล้วนะครับผม โดยการใช้สิทธิ์นั้นก็จะใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดและต้องใช้รหัสคู่บัตร หก หลักประกอบในการใช้สิทธิ์ด้วย ใครลืมรหัสผ่าน หรือว่าเปลี่ยนบัตรประชาชนใหม่ก็ต้องไปกำหนดรหัสผ่านใหม่ที่ธนาคารกรุงไทยนะครับผม วงเงินที่ หนึ่ง ที่ สอง ที่ สาม ที่กล่าวไปนี้ไม่ต้องลงทะเบียนครับนะครับ ไม่ต้องลงทะเบียนได้รับอัตโนมัตินะครับผม ท่านผู้ชมครับ วงเงินที่สี่คือวงเงินสิทธิ์ค่าไฟฟ้า สามร้อยสิบห้า บาท เน้นย้ำว่าต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าใหม่ทุกคนสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์สวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้นะครับ ลงทะเบียนเพียงครั้งเดียวก็ใช้ได้ตลอดนะครับผมหากลงทะเบียนค่าไฟฟ้าภายในวันที่ แปด ของเดือน ก็จะได้รับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าในเดือนนั้นเลยนะครับ แต่ถ้าหากลงย้อนหลังจะไม่มีการรับสิทธิ์ย้อนหลังนะครับ จะไม่มีการรับสิทธิ์ย้อนหลัง ถ้าลงสำเร็จเดือนไหนก็จะใช้เดือนนั้นเป็นต้นไปครับ โดยลิงก์ในการลงทะเบียนนั้น ผมจะแปะไว้ที่เว็บไซต์ใหม่สงกรานต์ ดอท คอม ก็สามารถเข้าไปดูกันได้ที่เว็บไซต์ใหม่สงกรานต์ ดอท คอม มีรายละเอียดของลิงก์ในการลงทะเบียนแล้วก็รายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมเยอะแยะมากเลยทีเดียวครับผม ส่วนวงเงินที่ ห้า คือวงเงินค่าน้ำประปา หนึ่งร้อย บาท อันนี้ก็จะคล้ายๆกัน ต้องลงทะเบียนกับการไฟฟ้า เอ่อ การประปาขออภัย ต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าน้ำประปากับการประปาส่วนภูมิภาค การประปานครหลวงนะครับ ลงทะเบียนครั้งเดียวใช้ได้ตลอดนะครับผม โดยประปาหมู่บ้าน ประปาเทศบาลอบต.จะไม่เข้าร่วมโครงการสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้ครับผม หากใช้น้ำไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทก็จะได้รับส่วนลดที่หนึ่งร้อยบาทส่วนที่เกินหนึ่งร้อยบาทก็จะ ต้องจ่ายเองนะครับโดยบิลแจ้งค่าน้ำค่าไฟนั้นหากท่านใช้ไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทก็จะใช้ไฟฟรีครับก็จะขึ้นแจ้งยอดบิลค่าไฟฟ้าว่าเป็นศูนย์บาทค่าน้ำประปาก็เหมือนกันถ้าหากใช้ไม่ถึงร้อยก็จะใช้น้ำประปาฟรีครับหากส่วนที่เกินร้อยเขาก็จะเรียกเก็บตามส่วนเกินที่ ตามใบแจ้งยอดเลยท่านผู้ชมเราก็จ่ายแค่ตามใบแจ้งยอดเท่านั้นนะครับผมไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ครับทั้งค่าน้ำค่าไฟนะครับแล้วก็วงเงินที่ซื้อสินค้ารถโดยสารค่าก๊าซหุงต้มกดเป็นเงินสดไม่ได้นะครับส่วนวงเงินที่หกนะครับเป็นวงเงินผู้พิการสองร้อยบาทที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้เน้นย้ำว่าวงเงินผู้พิการโอนทุกวันที่ ยี่สิบ ของเดือนเดือนนี้ก็จะโอนวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม หกหก นะครับโดยผู้พิการนั้นต้องมีพร้อมเพย์เลขประชาชน สิบสาม หลักผูกกับบัญชีธนาคารของผู้พิการเองเรียบร้อยแล้วเท่านั้น เงินจะโอนเข้าพร้อมเพย์นะครับเลขประชาชน สิบสาม หลักก็จะเข้าบัญชีของผู้พิการโดยตรงหากบัญชีนั้นมี เอ ที เอ็ม ก็กดเป็นเงินสดได้ครับหากไม่มี เอ ที เอ็ม ก็ต้องไปเบิกที่ธนาคาร หากผู้พิการท่านใดยังไม่ได้เปิดบัญชีธนาคารนะครับยังไม่ได้สมัครพร้อมเพย์ก็แนะนำดำเนินการให้เรียบร้อยที่ธนาคารใกล้บ้านครับถ้าไปเองไม่ได้ลองสอบถามธนาคารดูว่าพอจะเอาผู้พิการมาหรือว่ามีแนวทางอย่างไงในการเปิดบัญชีนะครับผมลองสอบถามธนาคารได้บางทีอาจจะต้องเอาผู้พิการไปเปิดเองที่ธนาคารแบบนั้นก็อาจจะได้เหมือนกันลองสอบถามธนาคารใกล้บ้านดูก่อนนะครับผม โอเคนะครับและถ้าหากผู้พิการท่านใดที่เพิ่งสมัครพร้อมเพย์เลขประชาชน สิบสาม หลักไปท่านใจเย็นๆนะครับเงินจะเข้าย้อนหลังให้ท่านในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้เป็นย้อนหลังของเดือนเมษายน สองร้อย บาทรวมกับของเดือนพฤษภาคมอีก สองร้อย บาทก็เข้าที่ สี่ร้อย บาทในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม หกหก นะครับผมท่านผู้ชมครับสำหรับความคืบหน้าของสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับโดยตอนนี้นะครับคนที่ ไม่ผ่านเกณฑ์เลยนะครับไม่ผ่านใดๆเลยลงทะเบียนไม่สมบูรณ์หรือว่ายังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับการประกาศลงทะเบียนรอบใหม่นั้นต้องรอประกาศจากกระทรวงการคลังก่อนนะครับตอนนี้ก็ถ้าหาก เรากำลังรอทางกระทรวงการคลังประกาศกันอยู่ว่าจะมีการลงทะเบียนรอบใหม่เมื่อไหร่นะครับหากมีการประกาศออกมาผมจะรีบรายงานให้ทราบนะครับผมสำหรับคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ตอนนี้หมดเขตการยื่นอุทธรณ์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับโดยต้องยื่นอุทธรณ์ภายในวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับตอนนี้หมดเขตการยื่นอุทธรณ์สำหรับผู้ไม่ผ่านเกณฑ์ไปแล้วนะครับผมใครที่ยื่นอุทธรณ์แล้วก็รอการประกาศผลในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน หกหก ครับ ใครที่ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐผ่านเกณฑ์แล้วแล้วยังไม่ได้ยืนยันตัวตนก็ให้รีบดำเนินการให้เรียบร้อยเพื่อใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมถ้าไปช่วงนี้ท่านจะเริ่มใช้สิทธิ์ใน เดือนมิถุนายนหกหกเดือนหน้านะครับ สำหรับใครที่ลืมรหัสผ่านหกหลักที่ใช้กับคู่บัตรประชาชนก็ต้องติดต่อธนาคารกรุงไทยเพื่อดำเนินการกำหนดรหัสผ่านใหม่นะครับผมแล้วก็การตรวจสอบวงเงินของผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนั้นสามารถตรวจสอบได้ที่ call center เดิมนะครับคือเบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า เบอร์นี้เสียค่าบริการตามอัตราซิมของท่านนะครับผม ท่านผู้ชมครับ ถ้าหากว่าเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าหากมีวงเงินเหลืออยู่ที่กดเป็นเงินสดได้ให้รีบดำเนินการกดออกมาหรือว่ารูดซื้อสินค้าให้เรียบร้อยเพราะว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมใบเก่านั้นจะใช้ได้ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน หกหก นี้เท่านั้นนะครับผม ซึ่งหลังจากนี้ไปบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าก็จะไม่สามารถใช้งานได้อีกนะครับหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน หกหก เป็นต้นไปครับผมสำหรับความคืบหน้าของประกันรายได้ยางพาราท่านผู้ชมประกันรายได้ยางพาราณตอนนี้นะครับมีเกษตรกรบางท่านที่ได้รับเงินประกันรายได้ยางพาราแต่ว่าเป็นส่วนน้อยมากๆท่านผู้ชมมี หนึ่งถึงสอง คนเองจากทั้งหมดที่ประมาณ หนึ่งแสน คนที่จากแหล่งข่าวว่ามีการโอนประกันรายได้ยางพาราไปแล้วอยู่ประมาณสามงวดด้วยกันนะครับ หนึ่งแสน กว่ารายแจ้งข่าวมาประมาณคนสองคนเท่านั้นที่ได้รับเงินนะครับผม โดยการชดเชยยางพารานั้นจะมีการชดเชยเป็น ต่อกิโลกรัมนะครับเป็นราคาต่อกิโลกรัมแต่ว่าถ้าหากตีเป็นจำนวนไร่แล้วเนี่ยก็จะชดเชยไร่ละ ห้าร้อยสามสิบหกบาทแปดสิบสตางค์สำหรับยางแผ่นดิบคุณภาพดีนะครับถ้าเป็นน้ำยางสดชดเชยไร่ละห้าร้อยสี่สิบหกบาทหกสิบสตางค์ครับถ้าเป็นยางก้อนถ้วยชดเชยได้ละสองร้อยสี่สิบบาทสี่สิบสตางค์ครับผมใครได้รับเงินหรือไม่อย่างไรก็แจ้งข่าวกันได้ที่ใต้คลิปสำหรับประกันรายได้ยางพารานะครับผมแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางทุกท่านให้ได้รับเงินประกันรายได้ยางพาราโดยเร็ววันนะครับผมสำหรับประกันรายได้ข้าวนะครับข้าวนี้ตอนนี้ก็ประกาศออกมาเป็นงวดที่ ยี่สิบเก้า แล้วแล้วก็จะนัดโอนเงินในวันพรุ่งนี้วันที่ สาม พฤษภาคม หกหก นะครับก็ชดเชยข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่เพียงชนิดเดียวชดเชยตันละ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์เท่านั้นสำหรับ เกษตรกรที่แจ้งเก็บเกี่ยวข้าวตั้งแต่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด เมษายน หกหก นะครับผมส่วนประกันรายได้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปาล์มน้ำมันและมันสำปะหลังนั้นราคากลางนะครับ สูงกว่าราคาประกัน ซึ่งราคานั้นสูงกว่าราคาที่ประกันไว้เลยไม่มีการจ่ายชดเชยทั้งข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปาล์มน้ำมันและมันสำปะหลังนะครับส่วนเงินเยียวยาน้ำท่วมบ้านน้ำท่วมเกษตรกรตอนนี้รอการดำเนินการทั้งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และก็กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมข่าวสารอย่างไรผมจะรีบมารายงานให้ทราบนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel กันด้วยครับผม สู้ๆกับการทำงานวันนี้กันด้วย แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ประสบปัญหาหรือว่ารอในการโอนเงินนะครับ ขอให้ได้รับเงินในเร็ววันครับผม หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมข่าวข่าวสารอย่างไร ผมจะรีบมารายงานให้ทราบนะครับ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม